ชาวราศีธนูของท่านที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูกันว่าในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ และสุขภาพในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แอดมินขอให้ท่านที่เปิดเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สำรวมจิตให้เป็นสมาธิสักครู่นะครับ เพื่อความแม่นยำของไพ่ที่จะเปิดออกมาครับโอเคครับ เราก็มาเปิดไพ่คำทำนายของชาวราศีธนูประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด กัน ก่อนเปิดไพ่แอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรนะครับ แอดมินขอให้ชาวราศีธนูทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีๆ ขอให้ชาวราศีธนูจงสำเร็จสมดังปรารถนาในทุกๆประการนะครับ ขอให้โชคดีครับ สถานการณ์ในช่วงนี้ไพ่ The Judgment ไพ่แห่งนางฟ้าเป่าแตนะครับ เนี่ยช่วงนี้ สถานการณ์ในช่วงนี้นะครับนะ มันจะเป็นบททดสอบของใครหลายๆคนในชาวราศีธนูในเดือนเมษายนนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการงานก็ดี เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวท่านก็ดีนะครับ ตอนนี้ นางฟ้าเป่าแตนะครับ ไพ่ใบนี้กำลังสื่อว่าอะไร แอดมินจะเรียกไพ่ใบนี้ว่าไพ่กฎแห่งกรรมนะครับนะ ผลแห่งการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ของตัวคุณนะครับนะ ไม่ว่าจะเรื่องในอดีตที่ผ่านมาตราบถึงณปัจจุบันเนี้ยในเดือนเมษายนเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังส่งผลให้กับตัวคุณนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่จะไม่ดี แต่โดยส่วนรวมแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับ บ่งบอกว่า ชาวราศีธนูในเดือนเมษายนนี้นะครับ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ หน้าที่การงานของคุณกำลังประสบความสำเร็จ กำลังมีชัยชนะเหนือคู่แข่งกำลังมีชัยชนะเหนือเหนือก็ใครหลายๆคนในด้านของสิ่งที่คุณได้ปรารถนาเอาไว้ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับนะ การเจรจาการติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างเดือนนี้จะประสบผลสำเร็จอย่างสูงมากๆของชาวราศีธนู ในเดือนนี้นะครับ ไพ่นางฟ้าเป่าแต่นางฟ้าแองเจิลเนี่ยเขาบอกว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะ เดินทางไปดูงานไปศึกษางานต่างประเทศไปดีลงานต่างๆนะครับนะ เรียกว่าเหมือนเราไปศึกเราไปเปิดโลกกว้างไปเปิดหูเปิดตาไปเรียนรู้ไปศึกษางานจากภายนอกครับนะเนี่ยเพื่อที่จะเพื่อที่คุณจะได้มา ปรับปรุงตัวเองในหลายอย่างนะครับนะสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นแก่ชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับแอดมินก็ขอยินดีด้วยเดี๋ยวเรามาดูไพ่ต่อเนื่องกันว่าจะมีเตือนมีบอกอะไรอีกไหม <coughs> The Hierophant ไพ่พระสังฆราช ใบนี้นะครับไพ่พระสังฆราชใบนี้บอกว่าอะไรนะครับเดือนนี้หน้าที่การงานนอกจากว่าคุณกำลังจะดีแล้วนะในเดือนตั้งแต่เดือน เมษายนนี้ไปนะ อาจะมีการตัวคุณเนี่ยจะได้จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่งานให้สูงขึ้นไปนะดวงคุณตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นดวงที่ทำบุญคุณนะคนก็ขึ้นมาทำบุญใครก็ขึ้นมากๆดวงคุณตอนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การปกปักรักษามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองคุณอยู่นะครับนะเขาเรียกว่าดวงคุณเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวตัวคุณรู้สึกว่าตัวเองในดวงตกทำอะไรในช่วงนี้ไม่ค่อยดีสังเกตตัวเองนะแต่สุดท้ายเวลาคุณตกไปแล้วเนี่ยคุณก็จะตกไม่สุดนะ สมมติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณอาจจะตกไปแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี่แหละสุดท้ายคุณก็จะสามารถค่อยๆเอ่อปีนมันขึ้นมาได้คลานมันขึ้นมาได้นะครับนะเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประคับประคองอยู่บทจะแย่ก็ไม่แย่ถึงที่สุดนะครับนะสุดท้ายก็จะกลับมาดีตรงนี้แล้วต่อไปเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงมากๆในเดือนเมษายนนี้ไปนะครับนะบางคนนะครับที่แบบ <coughs> มีหนี้มีสินก็จะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ในเดือนนี้ บางคนก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในเดือนนี้ลืมตาอ้าปากได้นะครับนะแต่คนที่รวยอยู่แล้วเนี่ยเดือนนี้ก็จะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้นไป เดือนนี้นะครับไพ่ The Hierophant ขึ้นมาไพ่พระสังฆราชเนี่ย บุญกุศลแอดมินแนะนำเลยว่าของชาวราศีธนูที่คุณควรทำในเดือนนี้เลยนะครับคือการปฏิบัติสมาธิปฏิบัติเจริญภาวนานะครับนะต้องลองทำดูฝึกเจริญภาวนาวันเอาฝึกสมาธิ เอ่อก่อนนอนเนี่ยลองทำดูสักวันละสิบห้านาที สิบหรือสิบห้านาทีก็ได้นะครับนะแล้วแผ่เมตตาให้ตัวเองแผ่เมตตาให้แก่เทพเทวดาที่ปกปักคอยปกปักรักษาเราคุ้มครองดูแลเราทำเรื่อยๆทำทุกวันทุกวันและตัวคุณสังเกตว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณไปในทางที่ดีขึ้นเหล่าเทพเทวดาจะคอยปกปักรักษาเขาก็จะมีกำลังมากขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาจะมีกำลังมากขึ้นคอยดูแลคุณให้คุณเจริญรุ่งเรืองต่อไปทำตรงนี้นะครับนะแอดมินบอกด้วยความหวังดีตรงนี้ Three of Cups นะไพ่แห่งการเฉลิมฉลองเดือนนี้มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเฉลิมฉลองความสำเร็จในทางธุรกิจนะครับนะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของหัวใจความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะเดือนนี้สามถ้วยเนี่ยผมบอกว่าสำหรับ ใครหลายๆคนนะที่กำลังรู้สึกว่ากำลังตกหลุมรักใครกำลังชอบใครอยู่แล้วยังไม่กล้าเปิดเผยไม่กล้าพูดออกไปแต่คุณต้องดูด้วยนะว่า เขาเนี่ยมีปฏิกิริยาอย่างไรเขาชอบคุณไหมหรือเขามีท่าดีไหมไม่ใช่บางคนอายไปอายมาไม่บอกก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เรื่องราวสักทีนะถ้าคุณรู้ว่าเขารู้สึกดีกับคุณโอเคเราเป็นแมนๆเราก็สารภาพเขาไปเลยนะครับว่าเออเรารู้สึกดีกับเธอนะฉันรู้สึกดีกับคุณนะเราลองมาเปิดใจ คบหากันไหมแอดมินเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเรื่องการเปิดเอ่อเปิดใจพูดคุยการลองคบหากันเนี่ยโอกาสสำเร็จมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับชาวราศีธนูเพราะคุณตกเกณฑ์ในเรื่องของความรักความเอ่อความรักความสัมพันธ์มันดีแล้วก็เรื่องการงานก็ดีมากๆเดือนนี้ นะโอเคนะครับสามใบแอดมินมองแล้วว่าเรื่องการงานนะครับแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ความรักเนี่ยถือว่าพัฒนาการค่อนข้างจะดีในเดือนในเดือนเมษายนนี้เลยนะครับนะ ยังไม่มีเรื่องบอกเรื่องเตือนอะไรที่มันร้ายแรงเท่าไหร่ อืม ยืนยัน แอดมินยืนยันนอนยันเลยเนี่ย สองถ้วยเห็นไหม ความรักจะมีความสุขสมหวังนะครับใครที่รักใครยังไม่กล้าบอกก็เปิดใจสารภาพไปซะอย่าไปเก็บไว้มันมันมันแน่นอกนะมันเวลาเราเก็บความรู้สึกอะไรในใจเอาไว้เนี่ย เราไม่พูดไม่บอกอะไรออกไปมันทำให้เราบางทีมันก็เครียดได้มันก็เก็บกดได้แอดมินก็เคยเป็นนะ ถ้านั้นเรารู้สึกดีกับใครรักใครชอบใครถ้าเขายังไม่มีแฟน ยังไม่มีคู่ครองยังไม่มีเจ้าของเนี่ยคุณก็สารภาพบอกรักเขาไปเถอะนะครับนะ เอ่อแอดมินเชื่อว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิ่งดีๆมันจะตอบแทนคุณมาเพราะแอดมินแอดมินก็เชื่อว่าตัวเขาคนนั้นเธอคนนั้นผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นน่ะที่คุณรู้สึกดีอ่ะเขาก็รู้สึกดีกับคุณด้วยเช่นกันแต่บางทีเขาปากหนักอาจจะไม่กล้าพูดออกไปก่อนอาจจะเป็นตัวคุณที่ต้องเอ่ยปากสารภาพออกไปนะครับนะดวงมีเกณฑ์จะสมหวังในความรักแล้วก็มีเกณฑ์ที่ได้แต่งงานในเร็วนี้ด้วยสำหรับใครหลายๆคนในชาวราศีธนูเดือนเมษายนนี้นะครับ แปดเหรียญ การเงินก็เข้ามาไม่ขาดนะครับนะ เดือนนี้ชาวราศีธนูและหลายคนน่ะจะมีลู่ทางมีช่องทางในการทำมาหากินเยอะ บางคนมีทำงานประจำก็งานแน่นแล้วนะแต่ว่าก็ยังออกไปรับฟรีแลนซ์ไปรับจ็อบรับเสริมอยู่นะครับเพราะเรียกเงินไม่ขาดมือ เอ่อดวงชาวราศีธนูส่วนใหญ่จะเป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินได้คล่องตัวนะไปไหนอ่ะไปไหนอ่าจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยคำพูดคำเจรจาโฆษกโฆษณาประชาสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะถือว่าดีมากๆนะคำพูดเป็นเอกเนี่ยพูดไปอะไรใครก็เชื่อพูดโน้มน้าวใจคนได้แต่ขออย่างเดียวว่าพูดอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้อยู่ในหลักของความเป็นจริงนะครับอย่าไปพูดจาโกหก อย่าไปพูดจาประจบประแจงฉอเลาะเพื่อจะหวังเอาเงินอะไรเอาทองอะไรจากเขาใช้คำพูดคำเจรจาช่วยเขาให้เขาประสบความสำเร็จช่วยให้เขาแบบเออมีหนทางในอนาคตแล้ว และโอกาสหน้าที่การงานโอกาสทางการเงินเนี่ยมันจะมาหาคุณเองแต่เดือนนี้การเงินคุณดีเงินคุณไม่ขาดมือในช่วงที่ว่าเศรษฐกิจกำลังเอ่อช่วงที่ว่าดวงคุณกำลังดีเนี่ยการเงินกำลังคล่องเนี่ยก็พยายามวางแผนการเงินแล้วก็ เก็บหอมรอมริบให้มากๆนะครับนะเพราะว่าอนาคตเราก็ไม่รู้ว่า ชีวิตมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากนี้เป็นต้นไปหรือเปล่านะครับ โอเคเปิดมาห้าใบนะแอดมินบอกก็เลยว่าตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่า เอ่อชีวิตคุณค่อนข้างที่จะดีมากๆยังไม่มีไพ่เสียไพ่บอกไพ่เตือนในเรื่องของสิ่งไม่ดีอะไรแต่เรามาดูก่อนเพราะว่ายังเหลือไพ่อื่นอีก Justice ไพ่แห่งความยุติธรรม เทพี เทพีแห่งความยุติธรรมนะตัวคุณก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีมันจะมีการบอกการกล่าวการเตือนเป็นนัยยะ ตัวคุณเน่ยเป็นคนเหมือนเป็นตรงฉินน่ะ เป็นคนตรงไปตรงมาคำไหนคำนั้นผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับ มันทำให้คุณเนี่ย เอ่อสร้างศัตรูโดยที่คุณไม่รู้ตัวเองนะ อันนี้แอดมินว่าธรรมดานะ คนเราเวลามันมันมีคนรักมันก็ต้องมีคนเกลียดถูกป่ะ ตัวคุณอาจจะมีคนรักมาก อาจจะมีคนเกลียดส่วนหนึ่งที่ว่าคุณไม่ทำตามที่เขาสั่ง ไม่ไปทำตามที่เขาอยากจะได้อ่าเพราะคุณมองเราว่าเฮ้ยไอสิ่งตรงนี้มันไม่ดีมันไม่ถูกต้องนะ ผมคงให้กับคุณไม่ได้หรอกตรงนี้ ผมก็ต้องว่าไปตามหลักการเหตุผลและสิ่งที่ถูกต้อง มันก็ทำให้ใครบางคนเนี่ยไม่พอใจคุณทำให้ใครบางคนเนี่ยเกลียดขี้หน้าคุณมองคุณเป็นศัตรู ตรงนี้ก็พยายามระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ แต่แอดมินดูแล้วว่าเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก เต็มที่อาจจะมีแค่ว่าหนึ่งการไปพูดจาบูลลี่คุณ พูดจาใส่ร้ายคุณ ให้คุณมีเขาเรียกว่าให้มีชื่อเสียงติดลบ มีชื่อเสียงเสื่อมเสียออกไปตรงเนี้ย แต่โดยรวมที่เราจะมาทำอะไรถึงชีวิตคุณมาทำอะไรเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานคุณก็ทำอะไรไม่ได้นะ มันจะเป็นตรงนี้เสียมากกว่า แต่ก็แอดมินบอกว่าก็ขอให้คุณระมัดระวังไว้นิดนึงแค่นั้นเอง Page of Cup ไพ่ เด็กสาวถือถ้วย แอดมิน spoil ให้อย่างนะครับนะในเดือนนี้ถ้าไพ่ใบนี้มันขึ้นมานะครับนะ ดวงของเนื้อคู่คุณเนี่ยที่จะเข้ามาของชาวราศีธนูในเดือนเมษายนนี้นะครับนะจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหลายปีเลยนะครับสมมติว่าแอดมินยกตัวอย่างสมมติคุณผู้หญิงเนี่ยอายุสามสิบปีนะครับนะผู้ชายอาจจะอายุแค่ยี่สิบสี่ปียี่สิบห้าปีหรืออาจจะอ่อนกว่าคุณได้เกือบสิบปีเลยก็ได้ หรือถ้าอย่างผู้ชายเนี่ยอายุสี่สิบปีอาจจะมีผู้หญิงอาจจะเป็นเพิ่งจบการศึกษาใหม่ๆอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกอย่างเงี้ยเข้ามาก็อยากรู้จักคุณเออมองคุณเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นอยากเข้ามาพูดคุยอยากเข้ามารู้จักด้วยอ่าเขาเรียกว่า ในเดือนนี้ชาวราศีธนูมีเกณฑ์จะได้คู่ครองที่มีอายุน้อยกว่าเราหลายปีนะแอดมินยกตัวอย่างให้ฟัง แต่สมัยเนี้ยอายุมากอายุน้อยมันก็ไม่ได้เกี่ยวนะเขาก็ไม่ได้ถือกันอะไรมากมายถือว่าเราคบกันเนี่ยเพื่อความสบายใจคบกันด้วยหัวใจเป็นหลักมากกว่านะครับนะคบกันด้วยความเข้าใจกันถ้อยทีถ้อยอาศัยนะต่อให้อ่อนกี่ปีแก่กี่ปีมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับนะก็ขอให้คุณแค่ว่าประคับประคองความรักความสัมพันธ์ต่อไปให้ดีนั่นเองนะครับ Two of Pentacles ไพ่สองเหรียญนะอันนี้มีเรื่องบอกกล่าวบอกเตือนนะครับ เดือนนี้ก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องที่ว่าคุณจะไปทำเอกสารเกี่ยวกับการ เอกสารให้ใครก็แล้วแต่นะครับนะเอกสารเกี่ยวกับสัญญาเกี่ยวกับการเงินสัญญาการค้ำประกันกู้หนี้ยืมสินให้ใครอย่าไปทำเด็ดขาดนะอันนี้แอดมินเตือนเลยอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปทำสัญญาที่เกี่ยวที่ว่ามันจะนำพาตัวคุณเนี่ยไปผูกมัด กับทางนิติกรรมบางอย่างนะครับให้คุณต้องเดือดร้อนต่อในอนาคตและเรื่องของการให้หยิบให้ยืมเงินเนี่ยดูให้ดีว่าคนนี้เขามาขอหยิบขอยืมเงินคุณในเดือนนี้ คนคนนี้สมควรให้สมควรช่วยเหลือหรือเปล่าคนบางคนเราช่วยเขาไปแล้วถ้าเราทำบุญคนไม่ขึ้นน่ะช่วยเขาไปเขาก็ไม่ได้สำนึกบุญคุณอะไรเราแต่ถ้าบางคนเราช่วยแล้วนะครับเขาสำนึกบุญคุณเราเราค่อยช่วยเขาตรงนี้นะครับแอดมินอยากจะอยากจะบอกกล่าวบอกเตือนมีไพ่เตือนมานะ สัญญาธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินการกู้หนี้ยืมสินค้ำประกันให้ใครก็แล้วแต่ในเดือนนี้ให้งดนะครับนะเมษายนสองห้าหกเจ็ดก็เดือนสงกรานต์ไทยเนี่ยเมษาสองห้าหกเจ็ดให้งดเราโฟกัสที่ตัวเราเองโฟกัสที่ครอบครัวเราเป็นหลักนะครับตรงนี้ก็มีบอกเตือนมานิดนึง สิบเหรียญ Ten of Pentacles นะก็ถือว่า Happy Ending สุข มีความสุขความสมหวังนะครับกิจการเจริญเติบโตรุ่งเรืองธุรกิจการค้าการขายถือว่าดีตำแหน่งหน้าที่การงานมีความมั่นคงแล้วก็มีการเฉลิมฉลองการแต่งงานอาจจะมีข่าวดีเรื่องของ เอ่อ การภรรยาเราตั้งครรภ์หรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องของการวางแผนการแต่งงานในอนาคตช่วงนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งเลยของชาวราศีธนูนะครับเมษายนนี้นะจะทำอะไรก็รีบวางแผนไว้ซะนะเนิ่นๆจะแต่งงาน วางแผนจะมีบุตรการวางแผนทำธุรกิจอะไรก็เอาให้เต็มที่นะครับนะก็ถือว่าเดือนนี้เขาเรียกว่าดวงมันกำลังส่งให้คุณกำลังดวงมันกำลังส่งเสริมให้คุณไปได้ดีอยู่ของชาวราศีธนูนะครับเรามาดูบทสรุปของชาวราศีธนูประจำเดือน เมษายนสองห้าหกเจ็ดกันนะครับ สรุป Five of Pentacles ทุกอย่างแอดมินมองว่าโดยรวมนะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีแต่ไพ่ใบนี้เขาเตือนย้ำในเรื่องของว่าหนึ่ง จะช่วยเหลือใครกันแล้วแต่ก็ขอให้คุณดูให้ดีไพ่ห้าเหรียญเนี่ย Five of Pentacles จะช่วยเหลือใครก็ดูให้ดีว่าคนใดสมควรช่วยคนใดไม่สมควรช่วย สอง อย่าไปผูกมัดตัวเองกับนิติกรรมทางกฎหมายเช่นไปค้ำประกันเงินกู้ค้ำประกันเอกสารสัญญาที่ต้องแบบ ค้ำประกันเกี่ยวกับการทำงานก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เป็นการผูกมัดกับคุณน่ะหรือบางคนเนี่ยต้องการจะ มาขอหยิบขอยืมชื่อเสียงคุณมาขอหยิบขอยืมเครดิตคุณเนี่ยเพื่อไปทำธุรกรรมบางอย่างให้หลีกเลี่ยงกันนะครับนะตรงนี้ไม่งั้นตัวคุณอาจจะเดือดร้อนได้นะครับเพราะไพ่เตือนออกมาตรงนี้เป็นหลักนะ โอเคครับ นี่ก็เป็นภาพรวมของชาวราศีธนูประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับนะ ก่อนจบกันแอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรนะครับ แอดมินก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะครับได้โปรด ดลบันดาลให้ชาวราศีธนูจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีในสิ่งที่เป็นประโยชน์แอดมินก็ขอให้ชาวราศีธนูจงสำเร็จสมดังปรารถนาในทุกๆประการนะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับผม สวัสดีครับ